บรรดาลุงซานต้าเขาจะไปบ้านใครบ้างคะ
เห็นไหมคือนะหัวจะเอาขามันยัดเข้าไปก็ไม่ได้จะเอาหัวสวมก็ไม่ได้
ของคริสต์มาสปีใหม่ก็มาแล้วเนาะ เนี่ย
ถามได้นะครับเดี๋ยวผมดูให้
ดอกไม้เพียบ ดอกไม้สดเอ้ยดอกไม้แห้งเอาไปจัดเองก็เยอะ ที่กระดาษห่อของขวัญอะไรก็มาแล้วนะ
มาดูได้ค่ะเลือกเลยค่ะ
อันนี้กิ๊บ ใส่หัว
ได้จ้ะ เดินไปซื้อได้นะครับ
ตัวเดียวเหรอคะ ตัวละ45 หมวก ลายดอกไม้ลายอะไรก็มีเห็นไหม เป็นหมวกแบบฮิปฮอปฮิปฮอปแบบหวานๆ50 บาท สวยๆนั่นเลย ร้านนี้หมวกเยอะ ร้านนี้หมวกเยอะ นี่ดูคริสต์มาสเห็นไหม มีนี่ด้วย มีหิมะ ดูดิ ซานต้านี่เขาจะไปบ้านใครอ่ะ เนี่ยเขามีร้านขายส่งอ่ะขายส่งที่นี่ถูกมากเลยดูดิ
สภาพ
ให้รู้จัก
แล้วก็รดน้ำเนี่ยต้นที่บ้านก็รดน้ำเนี่ย
ก่อนที่จะก่อตั้งนะครับ
อันนี้สวยเนาะเนี่ยดูดิ ใส่กำไลกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ฮะสวยไหม ดินสอ ปากกาอันนี้ปากกาคริสต์มาส อย่างเงี้ยอันละ10 บาทใส่หัวเนี่ย ของขวัญปีใหม่ตกแต่งคริสต์มาส เต็มไปหมดเลยค่ะช่วงนี้เทศกาลคริสต์มาสมาแล้วนะ ช่วงนี้สินค้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกันเกือบทุกร้านเลย
เธอจ่ายเลยได้ไหมอ่ะ
อันนี้ร้านจัดแต่งคริสต์มาสปีใหม่โหดอกไม้สวยๆเพียบเลย
เนี่ยกระเป๋าลาก
เสื้อคอกระเช้าสวยๆเพียบเลย
ผมรออยู่ข้างล่างอ่ะมาเดินเลย คงไม่ถือของเดินตาม
ขนมของกินลูกชิ้นทอด
180น้องคนนี้ถูกแต่น้องคนนี้แพงกว่า อันไหนคะ น้องผู้หญิง
ใกล้เทศกาลคริสอะไรนะ คริสต์มาสใช่ไหม คริสต์มาสใกล้มาแล้ว ซานตาคลอสเป็นพวงกุญแจก็มี ร้านตุ๊กตาเพียบ เดี๋ยวก็เดินไปดูตรงนี้ก่อนแป๊บนึง ช่วงนี้ร้านไหนก็ขายของตกแต่งคริสต์มาสปีใหม่เต็มไปหมดเลย
อย่าไปจับได้ไหม
ช่วงนี้ขายคริสต์มาสเต็มเลยอ่ะ เสื้อคอกระเช้าแบบเสื้อคอกระเช้าแบบเป็นแม็กซี่ยาวๆก็มีนะโหดูอันนี้โคตรกระเป๋าแล้วป่ะเนี่ย เนี่ย ใหญ่มากอ่ะ เดี๋ยวนี้ของเยอะมาก เอาแมสออกได้ไหมเนี่ยหายใจไม่ออกออกชั่วคราวนะ หน้าเป็นรอยแมสเป็นรอยแว่นเป็นรอยแมสหมดเลย เดินพาเพื่อนๆเดินเที่ยวสำเพ็งเยาวราชก่อนแบบ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ที่นี่แบบศูนย์รวมทั้งนั้นเลยนะของใช้ตกแต่งของประดับอะไรเงี้ย น่ารักไหม น่ารักมากเลย มันปิ้ง น่ากินไหมอยากกินไหม อะไรจ๊ะ ฮะ ข้าวแป้งจี่ อันนี้แบบ ถุงเงินถุงทองร่ำรวยเงินทองเนี่ยของก็ขายเยอะแยะเลย นี่ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะใกล้ปีใหม่อะ ดูมังกรตะมุตะมิมากเลย น่ารักน่ารักดูดิ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปตรงถนนเส้นเยาวราชกันแล้วนะไปดูซิว่าเขาจะตั้งร้านอะไรกันบ้าง นี่ก็หอมของกินเลยอ่ะ <laughs> เมื่อกี้เรากินอิ่มมาแล้วเดี๋ยวเราไปเดินดูว่ามีอะไร ก้านบัว ขนมโบราณ ขนมแปลกๆขนมโบราณเยอะ นี่เขาเริ่มตั้งร้านกันแล้ว เดี๋ยวเราขอข้ามไปตลาดเก่าหน่อยได้ไหมอ่ะ เนี่ยของอร่อยของชอบ อร่อยไหมจ๊ะ
มันพี่น้องมึงมันน้องสาวมึงมันก็เลยไม่ได้มันก็เลยไม่นี่ไง เสร็จปุ๊บแม่มันก็เลยไปบอก
อันนี้ขีดละ 10 บาท
มันก็เลยไปบอกแม่มันบอกแม่
อันนี้จะขายไงคะ อันนี้60 บาท 60ไอ้ผักที่เขาฮิตกันนะผักอะไรวะมันฮิตกัน
การทางสายตาเท่าไหร่เพื่อการทรงระเบิด ขอเชิญร่วมแบ่งปันน้ำใจเพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต
แบบ ใส่ เห็ดหอมเยอะเลยตรงเนี้ย มีหลายแบบด้วย
กระเพาะปลาไหมคะ
โอ้นี่กุ้งแห้งตัวใหญ่มากเลย นี่อะไรนี่กล้วยเหรอคะ
ผมฉัน จากกล้วยค่ะ
ถุงเท่าไหร่คะป้า
เอากล้วยหอมหรือกล้วยไข่คะนางฟ้าเพราะว่าบ้านฉันทำกล้วยหอมกับกล้วยไข่
อ๋อ
ใช่ค่ะแม่ค้าหูหนวกค่ะไม่ใช่หญิงนะคะหูหนวก
อ๋อค่ะ เนี่ยที่เนี่ยถูกกว่าในห้าง นี่ไง ลูกละ30 บาท โอ้เนี่ยเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กอะชอบกินมากเลยฟักเชื่อมเนี่ย กินหวานหวานอ่ะ
รักบัวจ้า